แสงไฟจุดหนึ่งพุ่งตัดผ่านท้องฟ้า เรดาร์เตือนภัยตลอดแนวแม่น้ำแยงซีตอนบนดังสนั่น นายทหารเวระดึงหูฟังออกและตะโกนว่า มีวัตถุแปลกปลอม ความเร็วสูงมาก ไม่มีรหัสระบุตัวตน มุ่งหน้าตรงเข้าเขื่อนสามผา คำสั่งเตือนภัยสีแดงถูกเปิดใช้ทันที ศูนย์บัญชาการทั้งหมด จมดิ่งในแสงไฟเตือนที่กระพริบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศเปลี่ยนสู่สถานะการรบโดยอัตโนมัติ ปืนต่อสู้อากาศยานระยะใกล้และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน พร้อมล็อกเป้าหมายพร้อมกัน ลำกล้องปืนแต่ละกระบอกหมุนอย่างรวดเร็ว กระแสไฟฟ้ากระตุ้นระบบเล็งอัตโนมัติ แท่นยิงทั้งหมดตั้งตรงพร้อมเปิดฉากยิง วัตถุกำลังเข้าใกล้ด้วยความเร็วเหลือเชื่อ ระยะห่างใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สัญญาณเตือนภัยดังถี่ขึ้น นายทหารควบคุมกดปุ่มยิง ชุดกระสุนชุดแรกกวาดผ่านผืนฟ้า แนววิถีกระสุนสีขาวพุ่งตรงเข้าเส้นทางการบิน แต่ ยู เอ วี พลีชีพยังคงรักษาทิศทางเดิม เพียงแค่เอียงตัวเล็กน้อยชุดยิงชุดที่สองเปิดฉากกระสุนวาดเป็นทางแสงเจิดจ้า ลูกหนึ่งกระทบปีกของ ยู เอ วี เกิดประกายไฟ แต่มันยังคงพุ่งต่อไปด้วยความเร็วคงที่ ภายในห้องบัญชาการ ทุกคนยื่นนิ่งราวกับถูกสาป เหลือระยะห่างเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ปืนใหญ่ระยะใกล้ระดมยิงกระสุนทั้งหมดพร้อมกัน ท้องฟ้าเหนือเขื่อนสว่างจ้า กระแสการยิงหนาแน่นจนเรดาร์เกือบถูกรบกวน แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว ยู เอ วี พลีชีพทะลุผ่านม่านกระสุนสุดท้าย พุ่งชนส่วนลำตัวด้านตะวันตกของเขื่อนสามผา เกิดลูกไฟมหึมา กลุ่มควันดำทะมึนพวยพุ่งสูง แสงสะท้อนบนผิวน้ำเป็นสีแดงฉาน คลื่นกระแทกสะท้อนกลับ ประตูหน้าต่างกระจกของพื้นที่สังเกตการณ์ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรแตกกระจาย ทำให้นายช่างที่ยืนอยู่ใกล้ๆมึนงง แรงสั่นสะเทือนแผ่ไปตามลำตัวเขื่อน ผิวคอนกรีตสั่นสะท้าน ราวกับเสียงถอนหายใจอันยิ่งใหญ่ ระบบเตือนภัยดังไปทั่วทั้งแนว กำลังกู้ภัยและวิศวกรเคลื่อนที่เร่งไปยังจุดตรวจสอบ ผู้อยู่อาศัยสองฝั่งแม่น้ำแตกตื่นวิ่งหนีเมื่อเห็นแสงวาบจากทางเขื่อน โทรทัศน์ส่วนกลางตัดสัญญาณข่าวปรากฏข้อความสีแดง
欢迎收场今晚的超短新闻。
เขื่อนสามผาถูกโจมตีความหวาดกลัวแผ่ซ่านราวกับกระแสน้ำท่วมที่มองไม่เห็น
首先是国内方面。
หลายคนเชื่อว่าหายนะเขื่อนแตกกำลังจะเกิดขึ้น ว่าชีวิตหลายร้อยล้านคนในพื้นที่ปลายน้ำจะถูกกลืนหาย
损坏严重，
แต่เมื่อกลุ่มควันกลุ่มแรกจางลง
但主体结构完好。
ทีมวิศวกรในที่เกิดเหตุรายงานอย่างรวดเร็ว โครงสร้างหลักยังคงอยู่สมบูรณ์ มีเพียงเปลือกคอนกรีตป้องกันเท่านั้นที่แตกเป็นวงกว้างหลายสิบเมตร เซ็นเซอร์วัดแรงแสดงให้เห็นว่าไม่มีการเสียรูปอย่างรุนแรง การไหลของน้ำผ่านเขื่อนยังคงที่ ทั้งห้องบัญชาการถอนหายใจโล่งอก แต่ไม่มีใครกล้าที่จะยิ้ม บนหน้าจอวัดแผ่นดินไหว ปรากฏการสั่นสะเทือนเล็กน้อยที่ผิดปกติ นายช่างคนหนึ่งทำหน้าบึ้ง เสียงแหบพร่า มีอาฟเตอร์ช็อคแปลกๆ ใต้ลำตัวเขื่อนต้องตรวจสอบทันที คำสั่งถูกส่งลงไปทันที ทีมเทคนิคพิเศษติดตั้งอุปกรณ์อัลตราซาวด์สแกนไปตามก้นแม่น้ำ ระบบโซนาเปิดใช้งาน สัญญาณสะท้อนนับพันกระจายไปทั่วพื้นก้นแม่น้ำ ผลเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่ามีพื้นที่น้ำปั่นป่วนรุนแรงผิดปกติ คล้ายมีวัตถุขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่ นายทหารเวรมองหน้าจอใบหน้าซีดเผือด
红袖区，红袖区协同发动，
ข้อความเตือนปรากฏชัดเจน
可能以一区C 区防线。
สัญญาณรบกวนจากแหล่งพลังงานใต้น้ำ ศูนย์บัญชาการรายงานไปยังระดับสูงทันที พลโทผู้รับผิดชอบการป้องกันเขื่อนกดปุ่มเปิดใช้งานระดับการเตือนภัยสีแดงด้วยตนเอง หน่วยปฏิบัติการทั้งหมดถูกระดมพล กองทัพเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งป้องกันวงนอก รถหุ้มเกราะและทีมกู้ภัยเคลื่อนที่ตั้งประจำการปิดกั้นทางเข้า มีการออกคำสั่งห้ามบิน ห้ามเรือพลเรือนทันที บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหยุดหายใจ บนหน้าจอเรดาร์เส้นสแกนอินฟราเรดยังคงแสดงจุดสว่างเล็กๆ ที่กำลังลอยทวนน้ำใต้ก้นแม่น้ำ มีบางสิ่งกำลังเข้าใกล้ นายทหารหนุ่มกำมือแน่น เหงื่อซึมที่ข้อมือ พวกเขาเพิ่งรอดพ้นจากการโจมตีครั้งใหญ่ บรรยากาศในห้องบัญชาการตึงเครียด จนแทบสำลัก ยู เอ วี พลีชีพเพียงลำเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ระบบป้องกันขนาดมหึมาสับสน หากมีการโจมตีอีกครั้ง ยังไม่มีใครกล้าแน่ใจว่าผลจะเป็นอย่างไร ระบบเรดาร์อินฟราเรดเปลี่ยนเป็นโหมดสแกนลึก แสงสีแดงกวาดไปตามก้นแม่น้ำแยงซีอย่างต่อเนื่อง บนหน้าจอ จุดสว่างจางๆ ปรากฏขึ้นแล้วหายไป เคลื่อนที่ตามวิถีที่ผิดปกติ วิศวกรผู้ดูแลโซนายืนยัน นั่นไม่ใช่ปลา และไม่ใช่อุปกรณ์ทางธรรมชาติ แต่เป็นกลุ่มสัญญาณที่มีเสถียรภาพ
报告，信号稳定，确有底气，
ปล่อยแหล่งความร้อนสม่ำเสมอเหมือนร่างกายมนุษย์
研判是人体热源。
รายงานถูกส่งตรงเข้าห้องบัญชาการ นายทหารเวระบีบหูฟังแน่น
探测到水下 F 移动，
ตรวจพบการเคลื่อนไหวใต้น้ำ
目测是水浮本体。
พุ่งตรงเข้าสู่ลำตัวเขื่อน ผู้บัญชาการระดับสูงไม่ลังเล
举头不走，确保周边安全。
มีการออกคำสั่งปิดล้อมพื้นที่รอบฐานเขื่อนทั้งหมดทันที
原地驻地，行动，完成。
หน่วยปฏิบัติการพิเศษใต้น้ำเข้าประจำการทันที อุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่บนพื้นก้นแม่น้ำถูกเปิดใช้งานพร้อมกัน สร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังที่หนาแน่น คลื่นอัตราซาวแต่ละชุดสแกนผ่าน
Contact confirmed. Six hostiles moving to professional.
สะท้อนภาพที่ชัดเจน
Got 'em.
นักประดาน้ำมืออาชีพอย่างน้อย หก คน พร้อมถังออกซิเจนและวัตถุทรงกระบอกสีดำผูกไว้ข้างเอว ทีมเทคนิคระบุรูปร่างของวัตถุ และสรุปอย่างเย็นชา นั่นคือระเบิดเวลาทางทหาร บรรยากาศในห้องบัญชาการตึงเครียดราวกับลวดเหล็ก นายทหารหนุ่มคนหนึ่งเสนอให้เปิดฉากยิงทันที แต่พลโทผู้นำการปฏิบัติการส่ายหน้าอย่างเด็ดขาดไม่ตามติดและจับเป็นคำสั่งสั้นๆ แต่ทำให้ทุกคนตกตะลึงแทนที่จะยิง ระบบเฝ้าระวังทั้งหมดเปลี่ยนเป็นโหมดลับสุดยอดใต้น้ำ กล้องใต้น้ำหลายตัวปรับมุมมอง ส่องตามการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งของกลุ่มคนแปลกหน้า กระแสน้ำเชี่ยวแรง เงาร่างนักประดาน้ำเคลื่อนไปอย่างเงียบๆ การปฏิบัติเป็นไปอย่างมืออาชีพและประสานงานกันอย่างแม่นยำ พวกเขาเลือกส่วนของลำตัวที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานเขื่อน ซึ่งเป็นจุดที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ยากที่สุด แต่ละคนหยุดอยู่ข้างช่องทางเทคนิค เสียบก้อนระเบิดทรงกระบอกสีดำเข้าในตำแหน่งที่กำหนด ไฟสัญญาณสีแดงบนตัวระเบิดสว่างขึ้น ทีละดวง กะพริบเหมือนดวงตาปีศาจ สัญญาณถูกส่งกลับไปยังศูนย์ควบคุม หน้าจอแสดงภาพระยะใกล้ของทุ่น
Confirmed. Detonators are active.
ระเบิดแต่ละ
We can't reach them in time.
ลูกที่ติดแน่นกับผิวคอนกรีต ในห้องบัญชาการหัวหน้าวิศวกรเสียงแหบรายงาน
如果炸弹错漏外敌，就有可能产。
หากทั้งหมดระเบิดพร้อมกัน เปลือกนอกจะถูกฉีกออก โครงสร้างหลักยังคงรักษาไว้ได้ แต่แรงดันน้ำอาจทำให้เกิดรอยร้าวลาม พลโทขมวดคิ้ว จ้องมองหน้าจอ ด้านล่าง กลุ่มนักประดาน้ำเสร็จสิ้นการติดตั้งทุ่นระเบิดแล้ว แยกตัวออกเป็นทีมว่ายตามน้ำ มุ่งหน้าไปยังปากแม่น้ำ หน่วยปฏิบัติการพิเศษใต้น้ำได้รับคำสั่งให้ติดตามในระยะปลอดภัย บนผิวน้ำ คลื่นระลอกเล็กๆ ภายใต้แสงไฟของป้อมยาม ไม่มีใครรู้ว่ามีการไล่ล่าอย่างเงียบๆเกิดขึ้นอยู่เบื้องล่าง หน่วยปฏิบัติการพิเศษของจีนเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบ ใช้ระบบนำทางด้วยแม่เหล็กเพื่อติดตามเป้าหมายอย่างใกล้ชิด นายทหารติดตามเรดาร์รายงานเบาๆ ระยะห่าง สามร้อย เมตร ทิศทางการเคลื่อนที่คงที่ คำสั่งถูกส่งลงไป รักษาระยะห่าง รอโอกาสจับกลุ่มยกแก๊ง ที่ชั้นปฏิบัติการ วิศวกรอิเล็กทรอนิกส์กำลังมุ่งเน้นไปที่การปิดใช้งานอุปกรณ์ระเบิดที่เพิ่งติดตั้งจากระยะไกล มีการเปิดใช้งานโปรแกรมถอดรหัส สัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงถูกปล่อยออกมาในช่วงความถี่แคบๆ หน้าจอกระพริบเมื่อก้อนระเบิดแต่ละก้อนขาดการเชื่อมต่อกับการควบคุมระยะไกล รูนกลั้นหายใจมองดูแถบไฟสีแดงค่อยๆ ดับลง ในที่สุดเหลือเพียงสองก้อนที่ยังไม่ถูกปิดใช้งาน เขากล่าว อันตรายถูกควบคุมได้ชั่วคราว ในขณะเดียวกัน ใต้น้ำกลุ่มนักประดาน้ำก่อการร้ายได้ว่ายห่างจากฐานเขื่อนแล้ว พวกเขาว่ายอย่างรวดเร็ว ออกจากพื้นที่เฝ้าระวังคงที่ เซ็นเซอร์โซน่าระบุทิศทางการเดินทาง ปากแม่น้ำใหญ่ ซึ่งมีเรือสีเทาเงินลำหนึ่งทอดสมออยู่ ไม่มีธง ไม่มีสัญญาณระบุตัวตน เรือลอยนิ่งอยู่บนผิวน้ำราวกับผี คำสั่งไล่ล่าถูกประกาศใช้ทันที เรือเร็วของหน่วยปฏิบัติการพิเศษออกจากฝั่ง พุ่งเข้ากลางแม่น้ำ บนท้องฟ้า โดรนสอดแนมฉายแสงอินฟราเรดลงบนผิวน้ำ บันทึกการเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่สุด ทุกทิศทางการเคลื่อนที่ถูกปิดกั้นอย่างแน่นหนา ที่ศูนย์บัญชาการ พลโทจ้องมองหน้าจอ ซึ่งจุดสว่าง หก จุดกำลังรวมตัวกันไปทางเรือ เขาออกคำสั่งสั้นๆ เตรียมจับกุมทั้งหมด เรือเร็วพุ่งออกจากท่าเรือ น้ำกระเด็นสีขาวทั้งสองข้างใบเรือ ไซเรนเตือนภัยเงียบสนิทบนดาดฟ้า เป้าหมายเดียวในขณะนั้นคือเรือสีเทาที่ไม่มีธงซึ่งเพิ่งออกจากปากแม่น้ำทีมไล่ล่าเข้าใกล้ทุกเม็ด คำสั่งถูกลดรูปผ่านวิทยุสื่อสาร แล้วกลายเป็นคลื่นความเงียบของการปฏิบัติ แบ่งทีม ปิดบัง เข้าประชิด เมื่อเข้าใกล้ผิวน้ำสีดำ เสียงปืนกะทันหันชุดหนึ่งฉีกทำลายความมืดมิด ปืนไรเฟิลจากเรือแปลกหน้ายิงตอบโต้ เศษโลหะฝังอยู่ในลำเรือที่กำลังไล่ตาม หน่วยปฏิบัติการพิเศษไม่ลังเล ยิงกดดันเข้าประชิด โยนระเบิดควันเพื่ออำพรางการมองเห็น ถอยไปยังตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วพุ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าของฝ่ายตรงข้าม การเข้าถึงแม่นยำ ปิดล้อมทางขึ้นเรือ ทีมจู่โจมพุ่งเข้าใส่แต่ละห้องราวกับฝูงหมาป่าที่กระหายเหยื่อ การปะทะบนดาดฟ้าสั้นแต่รุนแรง ปืนกลคำรามแห้งๆ กระสุนกระทบพื้นไม้ เศษตัวเรือตกเป็นสีแดงเลือด สองคนที่อยู่บนเรือล้มลงทันที อีกสองคนโยนปืนทิ้ง รีบยกมือยอมจำนน หน่วยปฏิบัติการพิเศษคนหนึ่งบาดเจ็บเล็กน้อยที่ไหล่ เลือดซึมบนเสื้อ ไม่ถึงกับหายนะ แต่เพียงพอที่จะเตือนทุกคนว่า
且动，我会尽快给你包扎好的。
ความเสี่ยงมีอยู่เสมอ ทีมแพทย์เข้าแทรกแซงอย่างรวดเร็ว
坚持住。
深呼吸，
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
包扎好了，心没事了。
จัดให้อยู่ในท่าที่ปลอดภัย ทันทีที่เรือถูกยึด
I've got it.
ทีมค้นหาควบคุมพื้นที่ กระเป๋าสัมภาระถูกเหวี่ยงออก ถังเชื้อเพลิงเสริม เครื่องส่งความถี่ ชุดควบคุมระยะไกลที่ถอดชิ้นส่วน สายเคเบิลจำนวนมาก และกระเป๋าเอกสารที่ปิดผนึกอย่างแน่นหนา ทหารคนหนึ่งค้นอย่างแรง ดึงแผนที่ที่พิมพ์อย่างหยาบๆออกมา แผนผังโดยละเอียดของลำตัวเขื่อนสามผา ตำแหน่งของแผ่นคอนกรีตทางเทคนิค ระบบท่อเสริม และช่องทางเข้าถึงใต้ดิน ใต้แสงไฟสปอตไลท์ กระดาษที่พิมพ์ดีดแผ่นหนึ่ง ระบุรหัสประจำตัวของ ยู เอ วี จำนวน และพิกัดของถ้ำบนภูเขาที่มีเครื่องหมายชัดเจน ช่างเทคนิคป้อนข้อมูลลงในเครื่องมือพิเศษ ใบหน้าของเขาซีดเผือดเมื่อตัวเลขปรากฏ สัญญาณควบคุมเข้ากันได้กับโปรโตคอลการควบคุมหลายเป้าหมาย ความจุแบตเตอรี่เพียงพอสำหรับการโจมตีครั้งใหญ่ หน้าจอแสดงร่องรอยความร้อนที่เคยเคลื่อนที่ในพื้นที่ภูเขาหินปลายน้ำ ทุกคนเข้าใจ
这不是一个小小的据点，
นี่ไม่ใช่รังเล็กๆ นี่คือแหล่งผลิตและควบคุม
这是一个生和控。
การดำเนินการต่อไปทั้งหมดเป็นไปตามกลไกที่ถูกโปรแกรมไว้แล้ว เอกสาร อุปกรณ์บุคลากรถูกปิดผนึก เชลยถูกมัดแน่นนำขึ้นไปบนดาดฟ้าภายใต้แสงไฟส่องสว่าง ข้อมูลที่ได้รับถูกถอดรหัสเบื้องต้น ณ จุดเกิดเหตุ ที่อยู่มุ่ง ไปยังกลุ่มถ้ำบนภูเขา
Reroute everything to Sector four immediately.
รายละเอียดเส้นทางเสบียง และช่องทางเล็กๆ ที่ เรือเสบียงจอดทอดสมอ
Priority one intel received.
ระบบข่าวกรองถูกเปิดใช้งาน
Starting deep analysis.
สำเนาข้อมูลถูกโอนไปยังศูนย์บัญชาการเพื่อการวิเคราะห์เชิงลึก
Target acquired. Locking coordinates.
ใน ระหว่างความเร่งรีบ
Command, we have multiple contacts, high-speed runners, bearing zero nine zero.
ทีมสอดแนม ตรวจพบร่องรอยความร้อนเคลื่อนที่ บนเรดาร์ขนาดเล็ก
They're heading out to sea.
กลุ่มสัญญาณที่วิ่งไปทางทะเล มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเรือสนับสนุนที่กำลังแยกตัว คำสั่งทันที สกัดกั้นยานพาหนะทั้งหมดที่มุ่งหน้าออกสู่ทะเลปิดกั้นช่องทางแม่น้ำ
拦截所有该往的火的专机。
เรือเล็กติดตามอย่างใกล้ชิด สกัดกั้นทีละลำและลากขึ้นมาเพื่อตรวจสอบ บางลำพบถังออกซิเจนที่ใช้แล้ว เปลือกระเบิดไฮดรอลิกถูกทิ้งเกลื่อนกลาด หลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการดำเนินงานอย่างเป็นระบบไม่ใช่ เรื่องบังเอิญ
Hard drive recovered from the bridge, Sector seven.
บนดาดฟ้าทีมพิสูจน์หลักฐานในสนามรบรีบ
Logging as evidence twenty-six Alpha.
จดบันทึกหลักฐาน
Ensure chain of custody.
แผนที่ฮาร์ดดิสก์ เครื่องส่งความถี่ รหัสบนแผงวงจรควบคุม สัญลักษณ์เหล่านี้จะเป็นกุญแจ สำคัญในการติดตามแหล่งที่มาของการจัดหาและสายการบังคับบัญชา
These will be the key.
นายทหารระดับสูงรวบรวมชิ้นส่วนของวัตถุพยาน สีหน้าเย็นชา ส่งไปยังศูนย์วิเคราะห์ทันที รายงานต่อผู้บัญชาการยุทธศาสตร์ทันที ของกลางที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่อุปกรณ์หรือเอกสาร แต่เป็นคำให้การเบื้องต้นหนึ่งในผู้ที่ถูกจับหลังจากถูกกักกันชั่วคราว ก็พูดพึมพำเกี่ยวกับฐานทัพในถ้ำที่ซึ่งโดรนถูกประกอบและตรวจสอบ อีกคนหนึ่งทรุดตัวลงอย่างเงียบๆดวงตาว่างเปล่า แม้ว่าคำให้การจะยังคลุมเครือแต่มันก็ตรงกับเอกสารที่พบในเรือ เป็นการเชื่อมโยงที่เพียงพอที่จะระบุเป้าหมายต่อไป เมื่อกองกำลังถอนตัวนำเชลยและของกลางกลับขึ้นฝั่ง พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น แต่กลไกการปฏิบัติการได้เปลี่ยนเข้าสู่สถานะการแข่งขัน แผนที่ฮาร์ดดิสก์และความถี่ควบคุมจะถูกวิเคราะห์เพื่อวางแผนเส้นทางเข้าสู่รังลับ ความสูญเสียของทีมไล่ล่าถูกบันทึก หน่วยปฏิบัติการพิเศษบาดเจ็บหนึ่งนาย สมาชิกฝ่ายตรงข้ามถูกสังหารสองคน ถูกจับเป็นหลายคน ไม่มีภาพเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง แต่เพียงพอที่จะเน้นย้ำถึงระดับความอันตรายและความร้ายแรง การจู่โจมเริ่มต้นด้วยคำสั่งสั้นๆ ที่เปลี่ยนเป็นการเคลื่อนไหวเป็นชุด เฮลิคอปเตอร์ลดระดับ ยานยนต์เคลื่อนที่แทรกซึมผ่านร่องเขา ทีมสอดแนมคลานผ่านพงไผ่ ศูนย์บัญชาการออกคำสั่งแบ่งหัวหอก แต่ละหัวหอกมีภารกิจชัดเจน ปิดทางเข้าถ้ำ ทำลายเส้นทางเสบียง ปิดล้อมเส้นทางหลบหนี ทำลายระบบควบคุม ภาพถ่ายดาวเทียมระบุทางเข้าสามทางอย่างแม่นยำ ทีมปฏิบัติการพิเศษแบ่งกำลังตามแผนผัง ไทยรับหัวหอกโจมตีเปิดฉาก จีนรับผิดชอบวงล้อมและหัวหอกสกัดกั้นด้านหลัง หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เท้าเหยียบหินที่พังทลายอย่างหนักแน่น พวกเขาไม่ได้เดินทัพอย่างเอิกเกริก ทุกย่างก้าวถูกวัดด้วยแผนที่ยับยูยี่ และระบบนำทางด้วยดาวเทียม รูปแบบการเดินเป็นแถวเล็กๆ แต่ละทีม สี่ คน เข้าประชิดประตูถ้ำหลักอย่างเงียบๆ ตรงหน้าคือแนวป้องกันที่สร้างอย่างหยาบๆ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ป้อมยามโลหะ และปืนกลประจำที่ สองสาม กระบอก ไม่มีพิธีรีตองที่ส่งเสียงดัง มีแต่การกระทำที่เยือกเย็นของทหารมืออาชีพ โยนระเบิดควันเพื่ออำพรางการมองเห็น ติดตั้งระเบิดขนาดเล็กเพื่อทำให้ระบบไฟฟ้าใช้งานไม่ได้ จากนั้นจึงบุกเข้าไป ภายในถ้ำ เสียงฝีเท้าถูกกลบด้วยกลยุทธ์ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยทำลายจุดสังเกตการเล็กๆ ควบคุมตัวผู้เฝ้ายาม สองสาม คนภายในไม่กี่วินาที พวกเขาพบโรงงานประกอบ โครงโลหะ แบตเตอรี่ ถังปีก ยู เอ วี กระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด ทุกอย่างแสดงให้เห็นถึงสายการประกอบแบบฉับพลันที่จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นระบบ ช่างประกอบหลบหนีแต่ซ่อนหลักฐานไม่ทัน ทีมเทคนิคของไทยรีบถอดฮาร์ดดิสก์ ปิดผนึกแผงวงจร บันทึกสัญลักษณ์ ร่องรอยถูกคัดกรองเป็นรายการเป้าหมายลำดับความสำคัญ ศัตรูตอบโต้ด้วยความรุนแรง ปืนกลยิงอย่างดุเดือดจากตำแหน่งซุ่มซ่อน ยู เอ วี สอดแนมระดับต่ำสแกนพื้นที่กลับ เปิดใช้งานโหมดการยิงอัตโนมัติ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยอยู่ภายใต้ความกดดัน รูปแบบทีมถูกฉีกออกด้วยชุดกระสุนขวาง ทหารบาดเจ็บเล็กน้อย ทีมแพทย์ปฏิบัติงานอยู่กลางพื้นหิน ทำงานปฐมพยาบาลเบื้องต้น ความสูญเสียแม้จะเล็กน้อย แต่ก็ชัดเจน นี่ไม่ใช่ฐานทัพสมัครเล่น แต่เป็นองค์กรที่มีความสามารถในการตอบโต้ที่มีประสิทธิภาพ เมื่อถึงจุดที่ยากลำบาก ผู้บัญชาการไทยตัดสินใจดำเนินการขั้นต่อไป ก่อนที่จะถอนตัว พวกเขาเปิดใช้งานระบบควบคุมวิทยุสำหรับฝูง ยู เอ วี พลีชีพ ที่ถูกรวบรวมไว้ในคลังอย่างลับๆ คำสั่งทางเทคโนโลยีถูกส่งออกไป มอเตอร์ใบพัดสั่นเทา ยู เอ วี จำนวนมากพับปีกบินขึ้นในกลุ่มควันสีฟ้าอ่อน พุ่งไปยังทิศทางที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ เป้าหมายแรกคือเขื่อนสามผา การกระทำนี้ไม่ใช่แค่การโจมตีเพื่อสร้างความสับสน แต่ยังเป็นมาตรการเอาชีวิตรอดทางยุทธวิธี เปิดทางถอยให้กับทีมที่ถูกกดดัน ใช้ความโกลาหลที่เกิดจาก ยู เอ วี และไฟไหม้จากระเบิดเชื้อเพลิงเป็นประโยชน์ ทีมไทยเริ่มถอนตัวตามสถานการณ์ที่ฝึกซ้อม พวกเขาวางกับดักระเบิดหน่วงเวลาตามเส้นทางถอนตัว ทำลายคลังเชื้อเพลิงเสริมและทำให้สถานีส่งสัญญาณบางแห่งเป็นอัมพาตเพื่อลดความสามารถของศัตรูในการไล่ตาม การถอนตัวไม่ใช่การหนีอย่างวุ่นวาย แต่เป็นชุดของการกระทำที่คำนวณไว้ เพื่อรักษากองกำลังที่รอดชีวิต และสร้างความเสียหายสูงสุดต่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อทีมไทยถอนตัวออกจากพื้นที่หลัก กองกำลังจีนก็บุกเข้ามาพร้อมกันเฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่เหนือปากถ้ำ กองทหารราบยานยนต์ทะลักเข้ามา โยนระเบิดแสงส่องสว่างทุกซอกทุกมุม การตอบโต้ครั้งนี้มีลักษณะครอบคลุม ปิดล้อม กวาดล้าง และทำลายโครงสร้างพื้นฐาน ทีมช่างเทคนิคทหารวางทุ่นระเบิดทิศทางและอุปกรณ์ปิดใช้งาน ความถี่เพื่อทำลายความสามารถในการควบคุมระยะไกลของศัตรู โครงเครื่องจักรทุกชิ้น แบตเตอรี่ทุกกล่องถูกถอดออก ข้อมูลถูกตัดออก การปะทะสิ้นสุดลงด้วยการทำลายฐานทัพบางส่วน แต่ไม่ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ ยู เอ วี จำนวนมาก ถูกปล่อยออกไปและมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายที่อยู่ห่างไกล กองกำลังเจ้าบ้านควบคุมพื้นที่กลับคืน ผู้นำหลายคนถูกจับ ช่างเทคนิคหลายคนถูกควบคุมตัว ของกลางประกอบด้วยแผงวงจร ตัวควบคุม แผนที่เส้นทางเสบียง และฮาร์ดดิสก์ที่มีตารางเวลาการโจมตี แต่ความเสียหายครั้งใหญ่ก็ปรากฏชัด ทหารบางนายได้รับบาดเจ็บ ยานพาหนะบางส่วนเสียหายหนัก ฝูง ยู เอ วี ออกจากถ้ำในเปลวไฟ แต่ละลำร่อนผ่านเทือกเขา แสงสะท้อนจากเครื่องยนต์ทำให้ทั้งด้านข้างของภูเขาสว่างจ้า ที่เชิงเขา หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยถอนตัวตามรูปแบบการกระจายตัว รักษาความเงียบอย่างแท้จริง เสียงลมจากใบพัดของโดรนสะท้อนกลับมา ตัดผ่านบรรยากาศที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินปืน พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น ไม่ถอนตัวอย่างปลอดภัย ก็ถูกกลืนหายไปในความโกรธแค้นของอำนาจการยิงที่กำลังถาโถมลงมา ศัตรูไม่ยอมแพ้จากส่วนลึกของระบบอุโมงค์กองกำลังป้องกันฐานทัพตอบโต้ด้วยความบ้าคลั่ง กระสุนระเบิดฉีกทาง หินและดินกระเด็น คอนกรีตบางส่วนพังทลายขวางเส้นทางถอนตัว หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยแยกออกเป็นสองข้าง แบ่งทีม เปลี่ยนมุมการเคลื่อนที่ แต่ละทีมถือระเบิดรูปทรง ใช้ทั้งการสกัดกั้น และการทำลายเส้นทางไล่ตาม เส้นทางเล็กๆ บนไหล่เขาถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง สร้างเขตกันชนเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้ ใต้เท้าของพวกเขา ผืนดินสั่นสะเทือนเมื่อคลังเชื้อเพลิงเสริมในฐานทัพถูกไฟไหม้ เปลวไฟจากการระเบิดตามกระแสลม กวาดผ่านปากถ้ำ เผาผลาญเสาอากาศควบคุมที่เหลืออยู่ภายในเสียง ยู เอ วี บินขึ้นดังถี่ขึ้น พวกเขาหนีออกไปได้ไกลพอสมควรแล้ว ก่อตัวเป็นรูปขบวนที่แตกแยก แต่ทิศทางเดียวคือเขื่อนสามผา ผู้บัญชาการไทยมองขึ้นไป รู้ว่าทุกอย่างอยู่เหนือการควบคุมแล้ว เขาออกคำสั่งให้ถอนกำลังทั้งหมด เปลี่ยนไปสู่เส้นทางที่ปลอดภัย ทีมสุดท้ายติดตั้งระเบิดเวลาที่ทางออกด้านตะวันออก จากนั้นก็หายตัวไปอย่างเงียบๆในม่านควันหนาทึบ เมื่อทีมแรกมาถึงจุดรวมพล เฮลิคอปเตอร์เสริมกำลังของจีนก็ปรากฏตัวบนท้องฟ้า จากมุมมองด้านบน หุบเขาทั้งหมดกลายเป็นทะเลเพลิง หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยใช้โอกาสนี้ เคลื่อนที่ย้อนกลับไปตามไหล่เขาตามแนวป่าทึบ รักษาระยะห่างสูงสุดจากกองกำลังหลักที่กำลังจะบุกเข้ามา ทุกคนอุ้มเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บอย่างเงียบๆ สายตาจับจ้องไปที่จุดเดียว ออกจากพื้นที่ก่อนที่วงล้อมจะปิดลง ใต้หุบเขา แรงผลักดันจาก ยู เอ วี สร้างกระแสลมหมุนที่รุนแรง พัดพาฝุ่นควันขึ้นสู่ที่สูง บางลำชนกัน ระเบิดก่อนกำหนด แสงไฟสะท้อนไปทั่วสันป่า ที่เหลือยังคงรักษารูปขบวน พุ่งไปราวกับกระสุนที่มีชีวิตบนหน้าจอเรดาร์ของกองทัพจีน จุดสีแดงหลายสิบจุดเพิ่งปรากฏขึ้น ระบบเตือนภัยอัตโนมัติส่งสัญญาณเตือนภัยเชิงยุทธศาสตร์ เชื่อมต่อตรงไปยังศูนย์บัญชาการที่เขื่อนสามผา หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยได้ยินเสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ดังใกล้เข้ามา พวกเขาถอนตัวออกไปได้มากกว่าครึ่งทีมแล้ว แต่การยิงจากฝ่ายตรงข้าม เริ่มไล่ตาม กระสุนตัดผ่านไหล่เขา หินก้อนใหญ่แตกกระจาย เศษเล็กเศษน้อยฝังอยู่ในผิวหนัง ทหารคนหนึ่งล้มลง ถูกเพื่อนร่วมทีมลากไปโดยไม่ทันหยุดไม่มีใครส่งเสียง ไม่มีใครหันกลับไป ทุกคนมุ่งเน้นไปที่การข้ามส่วนสุดท้ายเท่านั้น ข้างหลังพวกเขา พายุไฟยังคงลุกโชนไม่หยุด บนท้องฟ้า ยู เอ วี หายไปจากสายตาทิ้งไว้เพียงกลุ่มควันสีเทาจางๆ บนพื้นดิน กองกำลังจีนเริ่มทะลักเข้ามา เสียงเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธส่องสว่างไปทั่วแนวป่า พลุส่องสว่างถูกยิงขึ้นไปอย่างเจิดจ้า ทหารไทยกลุ่มสุดท้ายคลานข้ามลำธารแห้งๆ ถอนตัวเข้าสู่ป่าลึกที่สัญญาณเรดาร์ไม่สามารถติดตามได้ ผู้บัญชาการคนหนึ่งหันกลับไปมองแสงไฟบนยอดเขา เสียงทุ้มแหบ พอแล้วเราไป การตอบโต้จบลงตามแผนการถอนตัวที่กำหนดไว้ กองกำลังไทยทั้งหมดถอนตัวออกจากพื้นที่โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ นอกจากปลอกกระสุน สองสาม ชิ้นและชุดระเบิดต่อเนื่องที่อยู่ด้านหลัง เมื่อเสียงระเบิดครั้งสุดท้ายสะท้อนกลับ ฐานทัพ ยู เอ วี ทั้งหมดจมดิ่งลงในกลุ่มควัน แต่บนเรดาร์ของศูนย์บัญชาการจีน สัญญาณเตือนยังคงกระพริบเป็นสีแดง ฝูง ยู เอ วี ที่บรรทุกระเบิดกำลังบินตรงไปยังเขื่อนสามผาด้วยความเร็วที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยถอนตัวไปแล้ว แต่การกระทำสุดท้ายของพวกเขาได้เปลี่ยนพื้นที่สนามรบให้กลายเป็นนรกอย่างแท้จริง เปลวไฟบนไหล่เขาพวยพุ่งขึ้นราวกับเป็นลางบอกเหตุพายุที่กำลังจะมาถึง ขณะที่พวกเขาหายตัวไปในป่า ฝูง ยู เอ วี กำลังเจาะทะลุชั้นเมฆต่ำ พุ่งตรงไปยังโครงสร้างไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดของจีน การถอนตัวที่สมบูรณ์แบบจบลงอย่างเงียบๆ แต่ผลที่ตามมาของมันกำลังก่อตัวเป็นคลื่น พร้อมที่จะกลืนกินทั้งท้องฟ้า สัญญาณจากฝูง ยู เอ วี พลีชีพทำให้ระบบป้องกันของจีนระเบิดการทำงาน เรดาร์เตือนภัยบนต้นแม่น้ำแยงซีหมุนอย่างรวดเร็ว สแกนอย่างต่อเนื่อง ศูนย์กลางหน้าจอกระพริบอย่างต่อเนื่อง จุดสีแดงเล็กๆ รวมตัวกันเป็นกลุ่ม เคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบป้องกันทั้งหมดรอบเขื่อนสามผา ถูกเปิดใช้งาน แท่นยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศตั้งตรง ปืนใหญ่ระยะใกล้หมุนลำกล้อง เลเซอร์ป้องกันกวาดแสงสีเขียวอย่างต่อเนื่องบนท้องฟ้า คำสั่งจากพลโทผู้บัญชาการดังแห้งผาก เปิดฉากยิงทั้งหมดเมื่อเป้าหมายเข้าสู่พิสัย ท้องฟ้าทางตะวันตกของเขื่อนสว่างวาบ ขีปนาวุธชุดแรกออกจากฐาน ทิ้งร่องรอยไฟยาวพุ่งตรงไปยังห้วงอากาศปืนใหญ่ระยะใกล้ระดมยิงพร้อมกัน กระแสแสงสีขาวทอแน่นราวกับตาข่ายเหล็ก เรดาร์แสดงจุดสีแดงบางส่วนหายไป ยู เอ วี บางลำถูกยิงตกระเบิดกลางอากาศ เศษซากตกลงสู่ป่าเป็นทางไฟสีแดง แต่ส่วนที่เหลือยังคงทะลุผ่านม่านอำนาจการยิง พุ่งตรงไปยังเขื่อน วิศวกรควบคุมรายงานสั้นๆ
红旗正在穿透，
ระยะห่างลดลงอย่างรวดเร็ว
距离八十公里，
แปดสิบ กิโลเมตรความเร็วคงที่
速度不变。
พลโทกัดฟัน คำสั่งต่อไปดังขึ้น ยิงชุดที่สอง และแล้วก็เกิดแสงวาบขึ้นอีกครั้ง ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ตามกันไปในท้องฟ้ายามค่ำคืนที่หนาทึบ ยู เอ วี สามลำถูกฉีกเป็นสองส่วนกลางอากาศ อีกสองลำถูกไฟไหม้ตกลงสู่แม่น้ำแยงซี เสาน้ำพุ่งสูงหลายสิบเมตร เสียงสั่นสะเทือนแผ่ไปถึงป้อมสังเกตการณ์บนเรดาร์ ยังเหลือ สิบสอง เป้าหมาย ระบบปืนใหญ่ สามสิบ มม เปลี่ยนเป็นโหมดสกัดกั้นระยะใกล้ ลำกล้องปืนหมุนด้วยความเร็วสูงสุด ชุดกระสุนแต่ละชุดพุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้า สร้างกำแพงไฟสุดท้าย ยู เอ วี ลำหนึ่งถูกยิง กระเด็นไปด้านข้างแล้วชนเข้ากับไหล่เขา ระเบิดอย่างรุนแรง ไฟและควันพวยพุ่งเป็นชั้นๆ ปกคลุมพื้นที่ป่า แต่หกลำที่เหลือยังคงเล็ดลอดผ่านม่านกระสุน รูปแบบแตกแยกแต่ความเร็วไม่เปลี่ยนแปลง
还剩六个，
พุ่งตรงไปยังเขื่อน
正在突破防线，
นายทหารเรดาร์ตะโกนลั่น เหลือระยะห่าง
十公里。
สิบ กิโลเมตร พลโทสั่งระดมยิงอาวุธระยะใกล้ทั้งหมด ปืนใหญ่ระยะใกล้ตามลำตัวเขื่อนเปิดฉากยิงพร้อมกัน กระสุนบินหนาแน่นในอากาศทิ้งแสงจ้าเป็นทางยาว ยู เอ วี ลำหนึ่งถูกยิงเข้ากลางลำตัว แตกกระจายเป็นเสี่ยงเสี่ยงสองลำที่เหลือทะลุผ่านกำแพงไฟ ระเบิดห่างจากเขื่อนไม่กี่ร้อยเมตร คลื่นกระแทกพัดผ่านผิวน้ำ กระทบเข้ากับลำตัวเขื่อนราวกับค้อนยักษ์ คอนกรีตขนาดมหึมาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง กลุ่มควันหนาทึบปกคลุมพื้นที่ด้านตะวันตก เศษโลหะร่วงลงมา น้ำกระเซ็นเป็นฟองสีขาว
外部被关闭了，
วิศวกรที่สถานีเทคนิครายงานในเสียงหายใจที
多处补人。
ส่วนหนึ่งของเปลือกนอกแตก โครงสร้างหลักยังคงเสถียร สายตานับร้อยจับจ้องไปที่หน้าจอมอนิเตอร์กล่องแสดงให้เห็นรอยร้าวที่วิ่งไปตามแผ่นคอนกรีตป้องกัน
清石补位，
มีน้ำรั่วซึมเล็กน้อยแต่ไม่สร้างกระแสน้ำที่เป็นอันตราย
抢舰队立即进去。
พลโทพยักหน้าเบาๆ เสียงทุ่มแหบ รักษาตำแหน่ง เขื่อนสามผายังคงอยู่
快点，把这个板子固定住，收到。
คำสั่งฉุกเฉินยังคงถูกส่งลงไป ทีมวิศวกรเคลื่อนที่เร่งไปยังตำแหน่งทันที พร้อมด้วยวัสดุเสริมแรง การเชื่อมเย็น และแผ่นเหล็กชั่วคราว หน่วยดับเพลิงปิดล้อมพื้นที่เสียหายทั้งหมด ดับไฟเล็กน้อยที่ยังคงลุกไหม้ใต้น้ำ เซ็นเซอร์ได้รับการปรับเทียบใหม่เพื่อติดตามแรงดัน กลุ่มควันค่อยๆ จางลง เผยให้เห็นลำตัวเขื่อนขนาดมหึมาที่มีรอยไหม้เกรียม แต่ยังคงสภาพเดิม เมื่อเรดาร์ยืนยันว่าไม่มีเป้าหมายที่น่าสงสัยอีกต่อไป ห้องบัญชาการก็เงียบลงราวกับอากาศถูกดูดออกไป ทหารถอดหูฟัง เหงื่อไหลลงมาเปียกคอเสื้อ พวกเขาปกป้องเขื่อนไว้ได้ แต่ไม่มีใครกล้าเรียกมันว่าชัยชนะ ยู เอ วี สามลำสุดท้ายทำให้ระบบป้องกันขนาดมหึมาทั้งหมดสั่นคลอน นายช่างหนุ่มคนหนึ่งทรุดตัวลงบนเก้าอี้ ถอนหายใจ ถ้ามีเพิ่มอีกสองลำ เราคงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว พลโทมองหน้าจอ ซึ่งยังมีควันปกคลุมหนาแน่นอยู่ข้างเขื่อน เสียงของเขาเย็นชา ความเสียหายสามารถซ่อมแซมได้ แต่ใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังจะต้องชดใช้ เขาหันหลังเดินออกจากห้องบัญชาการ ภายนอก แสงจากเศษซากสะท้อนบนผิวน้ำ จางๆเหมือนรอยเลือด เขื่อนสามผายังคงตั้งตระหง่าน แต่รอยร้าวเล็กๆ บนเปลือกได้กลายเป็นเครื่องหมายเตือนใจ ไม่มีสิ่งก่อสร้างใดที่อยู่ยงคงกระพัน และในคืนนี้ จีนต้องจ่ายสำหรับความเชื่อนั้นด้วยเลือด เหล็กกล้า และความเงียบที่ยาวนานของผู้ที่รอดชีวิต